โอ้ มันผือซื่อๆบ่มันซื่อ
มันมีสือผือบันเดือบัน หนองบัวบัน
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือ
มันจะเป็นบันผือ
มีหลายผือบ่ครับ
เออมีผือนั่นล่ะ
แล้วเลี้ยวขวา
โอ
บัน้ผือใหญ่อีหลีหลอกงู
ครับ อยู่ไส
แก่นรัตนะ
คุณบ่
เออ
โอ้ บ้านขี้เหล็กหมู่ที่ 11 ตำบลหัวช้าง อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ ต้องขอไปเบิ่งดูครับ โอ้หัวกะลาอยู่ตัวนั้น นี่ก็จะเป็นทางคอนกรีตนะครับขึ้นมา
อีก 800 เมตร เลี้ยวขวา
ทางเข้าบ้านขี้เหล็กนะครับ โอ้เครื่องอัด โอ้คนก็จะมีบ้านทรงโมเดิร์นอยู่นะครับ
เลี้ยวขวา
สองหลัง
แล้วกลับรถ อีก 200 เมตร เลี้ยวซ้าย
หัวสมัยเก่าๆตั้งแต่ หลายปีที่แล้วนะครับ หลายสิบปีที่แล้วนะครับ โอ้หมอแป้งไฟเพิ่นกับว่าแม่นหมอใหญ่เด้อพี่น้องยังเป็นหมอหน่อยอยู่นะครับ
เลี้ยวซ้าย แล้วเลี้ยวขวา
ที่พักสงฆ์บ้านขี้เหล็ก โอ้สวนบักพริกเพิ่นพี่น้องเลย แต่ว่าเด้สวนบักพริก
เลี้ยวขวา แล้วเลี้ยวขวา กลับรถ แล้วเลี้ยวขวา
มาดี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  โอ้ คือสิบ่ได้เข้าไปดอกพี่น้องเอ้ย เจ้าถิ่นต้อนรับหลายแล้ว มาเด้อมาเด้อมาเด้อลูกมาเด้อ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  มาเด้อมาเด้อ โอ้ของงัวเพิ่นนะครับ
เลี้ยวขวา แล้วเลี้ยวขวา
โอ้สว
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
นปลูกบักพริกเพิ่นนะครับเนี่ยเพิ่นเปิด โอ้ยบ่ผิด โอ้มาหลายแท้เนาะ เจ้าถิ่นหลายอีหลี <laughs> พี่น้อง
เลี้ยวขวา
GPS ก็บอกให้ไปเลี้ยวขวาอยู่หั่น โอ้เอาสุดยอดเลยครับ
เลี้ยวซ้าย แล้วเลี้ยวซ้าย
บ้านขี้เหล็กนะครับ
เลี้ยวซ้าย แล้วเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
คุณแม่ครับ
แล้วเลี้ยวขวา
ไปบ้านผือใหญ่บอกว่าทางนี้ได้อยู่บ่ครับ
โอ้ยก็ไปพี่กับพ่อผีคุณแล้ว
โพสีบ่
ลบหลังไปคุณ
แต่ว่ามันอ้อมไปผือใหญ่ได้บ่
ได้อยู่แต่ว่ามันโค้ง
แต่มันไกลบ่
<laughs> เออ
โอ
ไป้ทางนี้มันจะไกลนี่ลุกไปนี่วัน บ้านก็แล้วก็ไปหันฮอดบ้านผือ
โอ้ครับ
บ้านเดือนน่ะบ่
ผือใหญ่ มันผือซื่อๆบ่มันซื่อ
หรือมันมีชื่อผือบ้านเดือบ้าน หนองบัวบ้าน
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือ
มันจะแม่นบ้านผือ
มีหลายผือบ่ครับ
เออมีผือนั่นล่ะ
แล้วเลี้ยวขวา
โอ
บ้าน้ผือใหญ่นี่หรอกโอ้
ครับ อยู่ไส
แม่นรัตนะ
คุณบ่
เออ
โอ้ ขอบคุณครับไปใส่
ขนาดนี้งัว
เอาน้ำให้งัว โอ้
ถือช่วย
สงสัยเด็กง้อนะครับพี่น้อง ทางนี้สิเป็นบ้านผักแวนเลยครับเฮ้ยบ่แม่นนะครับบ้านกอนะครับทางเข้าบ้านกอนะครับพี่น้อง โอ้สิโซนนี้ผมก็บ่เคยมานะครับ นี่เป็นห่วยนะ ด้านซ้ายมือผมน่าจะเป็นวัดนะครับ โอ้น่าจะคุ้นๆน่าจะเคยมาอยู่นะครับพี่น้อง บ้านก่อบ้านเฮานี่ โอ้ โอ้วัดมีพญานาคนะครับรูปปั้น ตอนนี้บ่ว่าสิเป็นวัดใดนะครับ มีรูปปั้นพญานาคทั้งนั้น สุดยอดสุดยอดครับบ้านนี้น่าเจริญแน่ก็พี่น้อง ก็มีบ้านเก่าๆอยู่ประมาณ บ่หลายนะครับ โอ้หมู่บ้านดงใหญ่ตัว หรือว่าบ้านข้างเรือนบ่